โกก๊อบ โก ทราเวล วันนี้เราพาเพื่อนๆมาสัมผัสประสบการณ์กาแฟสุดพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อน ที่ เอสเปรสโซ โรสต์ คลับ เยาวราชค่ะ และแล้วเราก็ไม่ลืมที่จะนำโกก๊อบมากินคู่กับกาแฟ เข้ากันมากๆเลยค่ะ ใกล้วันแม่แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาของขวัญของฝาก ก็อย่าลืมนึกถึงโกก๊อบนะคะ เรามีโปรดีๆมาฝากค่ะ ซื้อโกก๊อบ 6 ห่อเพียง 200 บาท เรามอบถุงกระเช้านำไปใส่มอบให้คุณแม่และคนที่คุณรัก 2 ใบเลยค่ะ โปรมีวันนี้จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2566 เท่านั้นนะคะ จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ค่ะ
โกก๊อบโกก๊อบปลาจากทะเลไม่มีวัตถุกันเสีย
ฝากเพื่อนๆกดหัวใจ แสดงความคิดเห็น รีโพสต์คลิป แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้โกก๊อบด้วยนะคะ